สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพเกี่ยวกับการกำจัด วัชพืชและศัตรูพืชนะคะ ในหนังสือของเราก็จะอยู่ในหน้าที่ 60 นั่นเองนะคะ วัชพืช หรือศัตรูพืชอะไรพูดง่ายๆก็คือหญ้านั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งพวก ศัตรูพืชต่างๆ แมลง หนอน อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ใน พวก พืช พวกอันนี้ของเรานะคะ ตามที่เราปลูกนั่นเองนะคะ การกำจัดวัชพืชนะคะ วัชพืชเป็นพืชที่ ขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินั่นเองนะคะ โดยผู้ดูแลนะคะ คือผู้เราเนี่ยไม่ต้องการเราก็จะ กำจัดมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าชนิดต่างๆที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นกล้านะคะ มันจะคอยแย่งกินอาหารจากต้นกล้าที่เราทำการเพาะปลูกนะคะ ทำให้ต้นกล้าของเรานั้นเจริญเติบโตช้า และมีต้นที่มันขนาดเล็กนะคะ ไม่สมกับวัยนะคะ ส่วนศัตรูพืชก็จะเป็นเช่น หนอนและแมลงชนิดต่างๆนะคะ ที่คอยกัดกิน กิ่งใบหรือแม้กระทั่งลำต้นของต้นกล้าของพวกเรานะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ต้นกล้านั้นตายได้นั่นเองนะคะ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็น ประจำจะช่วยให้ต้นกล้าของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดีและสมบูรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชของเราก็จะเป็นส้อมพรวนหรือเสียมนั่นเองนะคะ ขั้นตอนการกำจัดวัชพืช นะคะ ก็จะเตรียมอุปกรณ์เช่นอุปกรณ์อะไรนะ ส้อมพรวน เสียมนะคะ แล้วก็จะค่อยๆดึงหรือถอนวัชพืชต้นเล็กๆนะคะ ที่ รากมันยังไม่ ชอนชัยเยอะมากออกจากดินนะคะ เพื่อ ที่และก็ทำเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้มันกระทบกับต้นกล้าของเรานะคะ ในส่วนของต้นวัชพืชที่มันต้นใหญ่หน่อยเราอาจจะใช้ส้อมพรวนหรือเสียมนะคะในการขุดรากของมันออกมาให้หมดนะคะแล้วก็จากนั้นเมื่อเราใช้อุปกรณ์เสร็จทุกครั้งนะคะเราก็จะทำการล้างให้สะอาดแล้วก็ ดูแลรักษาเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ การกำจัดศัตรูพืชเช่น หนอนนะคะเราก็จะจับพวกหนอนหรือแมลงที่เกาะตามกิ่งใบกิ่งก้านของต้นไม้เรานะคะ นำไปทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดนะคะ ข้อที่2ก็คือเด็ดส่วนที่ พวกหนอนหรือแมลงกัดกิน นะคะทิ้งซะจากต้นกล้าของเราเช่นใบมันกินที่ใบแล้วก็เด็ดทิ้งนะคะ มาดูในส่วนของงานหรือกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ให้เด็กๆดูคำถามที่คุณครูนำมาให้นะคะ นักเรียนมีวิธีป้องกัน หนอนกัดกินต้นกล้าอย่างไร นะคะมีคำถามแค่ข้อเดียวนะคะวันนี้ง่ายๆนะคะให้เด็กๆได้ฝึกทำแล้วก็ตอบคำถามนะคะขั้นตอนแรกขั้นตอนเดิมก็คืออย่าลืมเขียน วันที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เขียน คำว่าตอบคำถามต่อไปนี้นะคะนักเรียนมีวิธีป้องกันหนอนกัดกินต้นกล้าอย่างไรแล้วก็ตอบมานะคะ ส่วนใครนะคะอยากวาดภาพระบายสีเพิ่มเติมก็ได้นะคะเพื่อให้งานชิ้นงานของเรานั้น ดูสวยงามนะคะในส่วนของวันนี้นะคะเจอกับคุณครูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ